การเป็นหมอที่ดี ก่อนที่จะรักษาคนไข้ เขาก็จะต้องถามอาการที่มันเกิดซะก่อน ต้องขอประทานโทษด้วยนะองค์หญิงก็หม่อมฉันอยากจะถามว่าเวลาอาการที่มันกำเริบขึ้นมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง มันจะมีปวด แบบสองกรณี มันจะมีปวดแบบว่าจี๊ดเลย หรือว่ามันจะปวดแบบ ตุ๊บตุ๊บ ตับตับตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมแบบเนี้ยปวดแบบไหน
พ่อหมอ ทั้งจี๊ดทั้งตบเลยจ้ะ
อุ้ย ทั้งจี๊ดทั้งตุ๊บเลยเหรอ โอ้ ถ้าอย่างนั้น ข้าพเจ้าขวัญชัยเนี่ยนะจะใช้พระคาถา ที่ได้รับเรียนมาทำการรักษาดูก่อน แต่ถ้าหากว่า ใช้คาถาไม่หายแล้วก็ มันก็ต้องจำเป็น ที่จะต้องใช้ฉีดแล้วล่ะ
โอ๊ย พ่อหมอ ถึงขนาดต้องฉีดเลยเหรอคะ
อ้าวถ้าใช้คาถาไม่หาย ก็ต้องฉีด
แล้วเข็มน่ะสะอาดหรือเปล่า
อืมองค์หญิงสมัยนี้นะเข็มน่ะเขาแพ็คกันไว้เป็นถุงๆพอเราฉีกใช้ฉีดเสร็จปุ๊บเขาก็ทิ้งเลยจ้ะเราไม่ต้องกลัวติดเชื้อด้วย
พ่อหมอ
หืม
แต่ทางที่ดีนะ
ว่าไง
ลวกน้ำร้อนซะหน่อยสิ
ฮะ
ลวกน้ำร้อน
ลวกน้ำร้อนเลยเหรอ
โอ๊ย
อ่ะ ลวกก็ลวก
โอ๊ย ปวดจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว
สาธุ พระคุณท่านหลวงตา หากมาดแม้น ว่าข้าพเจ้าขวัญชัย มีบุญวาสนา ที่จะได้องค์หญิงเพชรา มาเป็นคู่ครอบครอง ขอให้การรักษาครั้งนี้สำเร็จผลด้วยเถิดสาธุ
โอ๊ ยพ่อหมอ รักษาสักทีสิ ปวดจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว
ไม่ต้องกลัวนะนั่งนิ่งๆนะเดี๋ยวพ่อหมอจะรักษาให้หายขาดเลย
ไปดูเขาสิ
โอ้ เพชรเอ๋ยเพชรชรา
โอ๊ ยพ่อหมอ
การที่เป็นหมอ รักษา ไม่เคยมียา เลยสักสิ่ง
ใหญ่เนี่ย
ทั้งยาหมอ ยา หมู ที่ไม่เคยรู้ เคยเรียน
จะรักษาได้ไหมเนี่ย
มาอวดตน
โอ้
ว่า
ย
เราเป็นเซียน เพราะรัก มาเวียน เข้าสิง ต้องกลายเป็นหมอแอบอ้าง เพราะอยากได้นาง แอบอิง
โอ้ ย โอ้หมอ หัวใจจะขาดอยู่แล้ว
จ๋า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 
โอ้
โอ้ทำใจดีไว้นะทำใจดีไว้ใจแข็งเอาไว้
หมอคะ หมอคะ โอ้
ว่าไงจ๊ะ
ย
หืม
จงช่วยรักษา ฉันหน่อยช่วย หยิบเอาพิษ ของมันไปปล่อยเพราะมันปวดลอย ปวดยิ่ง
แม่ปวดตรงแก้มใช่ไหม
โอ้ย
หมอจะได้ใช้ มือคลำ คลำ
นี่ จะบ้าแล้วไง โอ้
ก็คำดูไงแล้วมันปวดตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้แหละ
ย
โอ้
โอ้ยทนไม่ไหว ใจน้องหวัง เพราะพิษ มันรามมันวิ่ง
แม่ปวดตรงแก้มใช่ไหม
ตรงนี้ แหละใช่ พ่อหมอ
งั้นจงนั่งเบียงเอียงคอ จงเชื่อหมอ นั่งนิ่งๆรักษา
ก็นั่งนิ่งๆเนี่ย
อย่างอื่นมันไม่ถูก
โอ๊
ต้อง
ย
เอา จมูกเข้าไปใส่
โอ๊ย จะมาจูบเขา ทำไม
งั้นปล่อยให้ตาย
โอ๊ย
นะแม่หญิง ไม่รักษาแล้ว ไม่รักษาแล้ว โอ้โห เรื่องมากจริงเลย
โอ้หมอ โอ๊ย โอ้หมอ นี่ โอ้หมอ
ก็มาถูกตัวเขานะ
ใจเย็นก่อนสิ แหม ขี้ใจน้อยซะด้วยนะ อ่ะจะทำอะไรก็ทำเถอะ โอ๊ย โอ๊ยปวดใจจะขาดอยู่แล้ว
เข้าล็อกเข้าล็อก จะขัดใจหมอสิ ถ้าขัดใจหมอนะเดี๋ยวปล่อยให้ปวดให้ตายเลย
รักษาสติสิ
รู้แล้วนะ
โอ๊ย
จงให้พี่จูบเถิดเพชรรา นี่แหละมันคือยา ถอนพิษ
อ่ะยอมขอหน่อย
ขอ จูบอีกนิด ทำไมอะ
แม่หายมันปลิด เอาไปทิ้ง
มันจะได้หายขาดเลยไง
แม่ พ่อหมอ เขาช่างวิเศษ
แต่มือก็นิ่มดีนะ
รสจูบเขา เด็ด จริงๆ
โอ้
หัวเราะเสร็จพ่อเสร็จแม่ไหมคะ